สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผม ก็เรามาอยู่ใน ไอ ดี หลักนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ สองหนึ่งศูนย์ นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับผมเราจะมาสุ่ม กาชาครับผม เจ้าตัวปลาหมึกครับผมเออปลาหมึกปลาหมึกไม่ใช่ปลาหมึกสิมันคือตัวเจ้าเกริวกันชุบครับผมตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งเป็นตัว เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมซึ่งตัวตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบหก ใบครับผมเออในคลิปนี้เราจะไปถึง passive สองหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปกันเลยกันแล้วกันนะผมขอเปิดกันเลยแล้วกันนะแบบรัวๆแบบเร็วๆเอาแบบสดๆกันเลยนะครับผมเออมา ก่อนอื่นเนี่ยเราไปที่แพ็กก่อนเลยไปที่แพ็กก่อนเลยเราไปจัดแพ็กก่อนหกสิบเก้าบาทไปประเดิม ปั๊บก็โอ้โห ลางไม่ดีแล้วว่ะทุกคน ลางไม่ดีแล้วครับ ไปกันต่อครับอีกหนึ่งทีครับผมบัฟก็ให้โอ้โห ตั๋วหกใบเลยครับผมทุกคน ไปกันต่อครับรอบต่อไปรอบที่สองตั๋วห้าใบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพชรอย่ามานะเว้ย มาครับผม มา ไม่เอาเพชรเราจะไม่เกลือโดยการได้เพชรแล้วเราจะไม่เกลือโดยการได้เศษครับผม จัดไป เฮ้ยเฮ้ยวิดพื้นวิดพื้นวิดพื้น เพชรไม่เด้งผมก็ดีใจแล้วครับมาแปดตัวว่ะทุกคนโอ้โห โอ้โหโอ้โห เกลือจัดเลย เศษเอาออกไปเถอะ จี เอ็ม จี เอ็ม ควรจะเอาเศษออกไปนะเนี่ยโอ้โหมันเจ็บแปรบรอบนี้ผมขอแปดสิบแปดใบได้ไหม คือตั๋วดำมันจำเป็นจริงๆนะเว้ยในการเปิดครับ จี เอ็ม ครับนี่ผมพูดอยู่กับ จี เอ็ม นะครับแปดสิบแปดใบผมขอเหอะผมขอเหอะโอ้โหสี่สิบสี่ว่ะ สี่สิบสี่ก็ยังดีครับผมไม่ได้แย่ครับผมมา มาแพ็คนี้ขอหนึ่งร้อยแปดได้ไหมครับไหนๆก็เศษมาประเดิมแล้วอย่าเอาเพชรมาเลยนะ อย่าเอาเพชร สิบสามใบมาได้ยังไง ถามจริง มาครับเรามาดูแพ็คใหญ่กันครับผมแพ็คใหญ่ขอหนึ่งร้อยหกสิบหกให้ชื่นใจกลางคลิปเลยได้ไหมกลางคลิปเนี้ยขอหนึ่งร้อยหกสิบหกได้ไหมครับมาอึ๊บเพชรอย่าเด้งนะเพชรโอ้โห เพชรเด้งทุกคนจบแล้วชีวิตชีวิตจบแล้วเพชรเด้งฮะโอ้โหสุดท้ายแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหกได้ไหม เหลือจะเชื่อ มาอ่ะเพชรไม่เด้งได้สามสิบแปดโอ้โหเกินไปนะครับผมบางทีทุกคนได้สามสิบแปดเพชรตอนนี้เรามีตั๋วอยู่เท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะทุกคนมีตั๋วอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบใบ ไม่ครบ ไม่ครบครับผมไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบด้วย แล้วผมจะพอไหมเนี่ย แล้วผมจะพอไหมเนี่ยครับอืม โอ้โหครับจัดไปอีกหกสิบใบครับ หนักๆเน้นๆกันเลยทีเดียวแล้วก็อันนี้ก็มีตั๋วอีกหกใบนะสามแพ็คนะครับผม จะพอหรือเปล่านะครับผมโอ้โหผมเติมไปทั้งหมดเนี่ย สี่พัน คูปองนะทุกคน สี่พัน คูปองนะก็ลองไปตีๆกันเป็นเงินดูเอาเองก็แล้วกันนะทุกคนนะ โอเคครับผมมีอะไรที่ได้ตั๋วอีกไหมฮะเดี๋ยวผมไปดูก่อน อันนี้ได้ตั๋วจัดไปครับผมก็เอาครับอะไรอะไรผมก็เอาหมดเลยตอนนี้นะครับผมผมขอแลกตั๋วก่อนนะเอาแบงค์แลกตั๋วไปครับ เราต้องทุ่มให้สุดครับผมเราต้องทุ่มให้สุดอันนี้อะ อันนี้ได้ทั้งตั๋วได้ทั้งเศษก็จัดไปครับผมนี่ไงโอเคจัดไปฮะอันนี้ผ่านไปก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเราไปแลกเพชรนะครับผมเราไปแลกเอาเพชรไปแลกไอ้นี่ครับผม เจ็ดพันเก้าร้อย ไม่พอว่ะเดี๋ยว รูดไป เจ็ดพันเก้าร้อย ครับผมมา จัดมาครับผมแบบจัดเต็มครับเราได้กี่ใบครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ มา เลสโกไปดูครับ ปั๊บ สองร้อยห้าสิบแปดใบฮะก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งนะสองร้อยห้าสิบแปดใบขอแลกมาอีกสามสิบ สามสิบสองใบนะสามสิบสองใบมา จะได้แบบสองร้อยเก้าสิบใบนะมาคลิปนี้เราจะมาเปิดทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบใบนะครับผมผมจะได้พาสซีฟสองหรือเปล่าอยู่ในคลิปนี้เราไปดูกันเลยครับผม ไปกันเลยเลยนะมาอัญเชิญครับผมปั๊บก็ให้ปับบับบับบับอือหือ มาถึงก็ เกลือไปเลยครับผมถือว่าเกลือนะสุ่มแพ็คแพ็ค สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย ได้เพชรหนึ่งแพ็คแล้วก็ได้สามสิบแปดใบหนึ่งแพ็คโอ้โห เกลือมากครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วลุงใกล้แล้ว โอ้โหไม่ออกครับผมไปต่อครับมา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบับแบบอืมไม่ได้ครับผมทุกคนไปกันต่อเลยจังหวะนี้ปั๊บ ฮึบ อึบ ไปมา <laughs> ไปต่อเลยครับผมแบบรวดเร็วเลยนะมันตั๋วมันเยอะว่ะทุกคนสองร้อยสามสิบใบยังเหลืออีกสองมาแล้วครับอือเป็นหินเป็นหินเป็นหินมาไปต่อเลย ไม่มีดองอะไรทั้งสิ้นเลยนะทั้งหินทั้งอะไรครับผมไปต่อครับ มา ปับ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 อือหือเกินปุยมุยไปต่อครับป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 ับอือหือ ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยครับผมมาตัวเกริวร่างแรกยังไม่มาเลยมาแล้วครับผมพูดถึงก็มาเลยครับผมเกริวร่างแรกครับผมแกบังอาจดูถูกยานของพวกข้าเช่นนี้เหรอเออก็น่าจะเป็น ฉากที่ พวกไซตามะบุกขึ้นไปในยานของโบลอสหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมไปให้หรอครับ มา ฮึบพับบึบพับปั๊บ เกลือไปนะบางทีเนี่ยลูกแก้วยังไม่ออกเลย พับ ไม่มาครับผมโอ้โหทุกคน นี่มันอะไรครับเนี่ยไปต่อครับจังหวะนี้ปับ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  อืมเป็นเป็นหินครับผม เป็นหินมานะเป็นหินมา มาไปกันต่อ <laughs> ออกยากเสียเหลือเกินมาเหลืออีกหนึ่งร้อยห้าสิบใบฮะเราไปลุ้นกันเลยครับฮึบ ได้ไหมครับจังหวะนี้พับปับปับอืมมาครับผม ไปต่อครับ ปับปับปับอืมไม่ได้อีกแล้วครับลูกแก้วยังไม่ออกเลยทุกคน เกินปุยมุยโอ้โหยังไม่มาอีกว่ะภายใต้ผลพลังจิตอันทรงพลังของข้าโอ้โห เกินไปปะเนี่ยโอเคไปกันต่อเลยทุกคนมา เกลิวสองตัวครับผมแล้วก็ หินปีศาจสองอันนะครับผม ตอนนี้เหลืออีกหนึ่งร้อยสิบใบครับผมไปต่อเลยนะผมไปแบบรวดเร็วเลยนะครับมาปับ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 โอ้โหมาแล้วฮะมันเป็นลูกแก้วเล็กๆไปปะเนี่ยอืมหรือว่าเขาน่าจะปรับใหม่นะไปต่อครับ แต่ก่อนมันจะลูกใหญ่กว่านี้ <laughs> โอเคสองหินกับหนึ่งลูกแก้วครับขออีกหนึ่งลูกแก้วน่าจะพอนะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันปั๊บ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 แปดสิบใบครับผม ต้องดวงดีสิครับผมมาต้องดวงดีสิครับผมปึ๊บพับปั๊บแป๊บเอ๊บโอ้โหครับไม่ได้ฮะไปต่อครับ มา เลสโก้ ฮึบอึบอัพไม่ได้อีกแล้วครับผมไปต่อครับลุยเลยครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมา โอ้เหลืออีกสี่ เอ้ยเฮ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 ้ยมันต้องใช้ลูกแก้วกี่อันสามอันป่ะ เฮ้ย ดวงดีจัดอยู่นะเนี่ยแบบเนี้ยมาหินปลุกตื่นมาครบหรือเปล่าโอ้โห โคตรลุ้นเมื่อกี้ตอนสีทองมาผมนึกว่าหินปลุกตื่นทุกคนโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว มาครับสองร้อยเก้าสิบใบอึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอึ๊บ อืมยี่สิบใบสุดท้ายฮะไปเลยครับผม let's go let's go โอเคอึ๊บอัพบับอืมสิบใบสุดท้ายว่ะภาวนาว่ะทุกคนภาวนาครับผมโมนะโมตัสสะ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 มาสิบใบสุดท้ายขออะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยเถอะมา มาสุ่มเลย let's go แบบ ไม่มีสีทองครับผม มีแต่สีม่วงนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยขอแค่เราพี่น้องร่วมมือกันก็สามารถพิชิตทุกสิ่งกลายเป็นราชาได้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 เจ้าตัวฟุเคเก่านะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันแล้วกัน ไปถึงไหนกันแล้วครับเนี่ยโอเคปลดไปเลยฮะหนึ่งครับผมปั๊บ ปลดไปอีกหนึ่งครับ ได้แค่สองครับผมโอ้โห เรายังไม่พอแน่ๆเราต้องเปรย์อีกแน่ๆเลยเนี่ย โอเคเราไปรับในกิจกรรมครับทุกคนมากิจกรรม กิจกรรมของเราครับผมมาครับผมยาวๆเลยฮะวับ น่าจะได้เปิดอีกนะผมว่าดูทรงแล้วไม่น่าจะพอครับผม ไปครับผมเลสโกครับผมมา มาโอเคครบ ครบแล้วเราไปดูตัวละครของเรานะฮะปั้นไปถึงไหนนะครับไหนวะเกริวนี่เกริวอยู่นี่ครับผมมา ปลุกตื่นไปอีกแบบก็ให้ปลุกตื่นกันไปอีก บับก็ให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ปลุกตื่นตรงนี้ครับผมมารวบรวมการ์ดพัฒนาอาจารย์ เรียบร้อยครับอันติบึ้มยกขึ้นไปครับผมอันติหมู่นะเกริวกันซุปเนี่ยครับผมปลุกตื่นเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับผมก็ปลุกตื่นเสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูอ่า อันนี้มันตัวเก่านี่หว่า <laughs> เราไปหาตัวใหม่กันก่อนทุกคนเฮ้ยตัวใหม่อยู่ไหนครับเนี่ย เราไปเลื่อนหาตัวใหม่กันก่อนนะครับโอเคครับผมเจอแล้วครับตัวใหม่ครับ มาเอาละครับเรามา ปลุกตื่นกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมมีอยู่อันเดียวเนี่ยนะ โอ้โหผมต้องหา ผมต้องหาหินอันนี้นะผมหินอัญเชิญปลุกตื่นหินหรือหินปีศาจหินพัฒนาปีศาจเพิ่มอีกนะเนี่ยโอ้โห ลูกแก้วเราเนี่ยมีครบแล้วแต่เราต้องไปหาหิน พัฒนาเพิ่มนะครับผมอีกสองอันนะครับผมอีกสองอันถึงจะขึ้น passive เวลสองนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บครับ ผมไปหาตั๋วเพิ่มแป๊บหนึ่งครับผมทุกคน มาครับผมผมไปหามาได้อีกแปดสิบใบนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้ตามที่ผมต้องการหรือเปล่านะครับผมหินปีศาจนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแปดสิบใบเนี่ยเราจะได้หินพัฒนาปีศาจอีกสักอันหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าเกิดได้สองอันนี้คือแบบโคตรจะโคตรจะโคตรจะโคตรดวงดีเลยนะไปครับผมไป let's go ฮึบ ปั๊บปั๊บปั๊บมาหนึ่งว่ะเฮ้ยมาหนึ่งครับผมทุกคนไปต่อเลยครับผมอีกเจ็ดสิบใบครับปั๊บปั๊บปั๊บ มาเบิ้ลเลยไหมมาเบิ้ลเลยได้ไหมฮึบมีโหลดฮะแต่ไม่ได้นะทุกคนไปต่อครับ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บอืม มา เรียบร้อยครับเหลืออีกสี่สิบใบครับผม มา มาทำอะไรให้มันตื่นเต้นหน่อยดิ ทำอะไรให้มันตื่นเต้นหน่อยได้ไหมครับปึ๊บ ชึบโอ้โหแม็กสายฟ้า มาทำอะไรให้ นิดเดียวครับผมทุกคนนิดเดียวจริงๆนะมันเป็นสีทองแล้วแต่มันเป็นตัวเจ้าเกริวครับผมเออมันเป็นตัวล่างแรกนะครับผมมาเพื่อมา มา ปั๊บโอ้ยโคตรสะใจทุกคนเหลืออีกสิบใบด้วยเหลือตัวดับอีกสิบใบด้วยเออ เอาไงอะครับน้องๆไปเปิดไปเลยสิบใบสุดท้ายครับผมนี่ไงเรียบร้อยไม่รู้ทั้งหมดเท่าไหร่นะแปดสิบใบกับ เมื่อกี้รอบแรกเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละสองร้อยเก้าสิบหรือเปล่านะ มา เรียบร้อยครับครบถ้วนกระบวนความนะครับผมเราก็ปลดไปเลยฮะจังหวะนี้บับเข้าไปตีบวกไปฮะ บับเข้าไปตีบวกไปครับโอ้โหครับ ทั้งหมด ใช้ไปทั้งหมดคือแบบสดๆเลยนะซื้อแพ็คซื้ออะไรแบบ อ่าแพ็ค สองพันหนึ่ง แพ็คใหญ่สองแพ็คเกลือนะครับผมก็ สี่พัน กว่าคูปองสีส้มนะลองไปคำนวณกันดูนะครับผมว่าประมาณเท่าไหร่ไปพาร์ทสิบสองเรียบร้อยแล้วนะครับผมพอแล้วฮะเกริวปั้นแค่นี้เดี๋ยวพอแล้วนะครับผมผมก็เปิดไปได้ part สองตามที่ผมตั้งใจแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการเปิดกาชานะครับผมส่วนรีวิวเดี๋ยวรอคลิปต่อไปผมจะจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มรีวิวให้ดูเลยนะครับผมแล้วเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT CHANNEL แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป One Punch Man ต่อไปนะครับผมเพราะว่ามันเกลือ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 ซะเหลือเกินนะท่านผู้ชม บ๊ายบาย